สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง Tang Khao ผมจะมาพูดถึงสายเลือดที่ถูกสาปถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยเนาะสายเลือดที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้คือสายเลือดของเทพมังกร และตำแหน่งของเทพมังกร ทั้งคู่มีความเฉพาะตัวมากๆ เพราะมีได้เพียงหนึ่งเดียวในจักรวาล แม้แต่จักรวาลคู่ขนานก็ไม่มีเทพมังกร ในช่วง soulland สามตำนานราชามังกร เราจะได้เห็นแล้วก็ได้อ่านบ่อยๆว่ากูเยน่าพูดกับถังอูหลินว่าเออเราสองคนทั้งคู่อยู่ด้วยกันไม่ได้แม้แต่ต้าหมิงและเอ้อหมิงก็พูดกับถังอูหลินเช่นนั้นเหมือนกันนะครับและนั่นคือความจริงเนาะสายเลือดของราชามังกรทองและราชามังกรเงินเป็นส่วนหนึ่งของสายเลือดเทพมังกรแม้พวกเขาจะรักกันแต่เมื่อการฝึกฝนสูงถึงระดับหนึ่งพวกเขาจะถูกชี้นำให้ฆ่ากันเองเพื่อแย่งชิงสายเลือดของอีกฝ่ายโดยสายเลือดของพวกเขาเองเพื่อกลายเป็นสายเลือดที่มีระดับสูงขึ้นและพัฒนาสายเลือดต่อไปให้กลายเป็นสายเลือดของเทพมังกรเนาะก็ที่ผมบอกว่าเออสายเลือดจะชักนำให้ฆ่ากันเองเพื่อที่จะแบบกลายเป็นเทพมังกรก็ให้ลองสังเกตราชามังกรทองในช่วงภาค สองจุดห้า หลังจากที่มันหลุดผนึกออกมาเนาะพอหลุดผนึกออกมามันก็ตั้งใจจะทำลายแดนเทพแล้วก็ออกไปตามล่าราชามังกรเงินเพื่อที่จะดูดซับสายเลือดแล้วก็กลายเป็นเทพมังกรคนต่อไปในขณะที่ราชามังกรเงินเองก็อยากจะดูดซับพลังสายเลือดของถังอูหลินเมื่อรู้ว่าเออถังอูหลินเนี่ยมีพลังสายเลือดของราชามังกรทองเนาะแม้พวกเขาจะหลีกเลี่ยงการฝึกฝนแต่ด้วยพลังของสายเลือดระดับสูงจึงทำให้สายเลือดของพวกเขาสามารถดูดซับพลังฟ้าดินมาเสริมสร้างและวิวัฒนาการสายเลือดของตัวเองได้เรื่อยๆทำให้พวกเขามีการฝึกฝนสูงขึ้นแม้จะกดดันการฝึกฝนของตัวเองก็ตามและในสุดท้ายปลายทางผลลัพธ์เดียวที่รอพวกเขาอยู่ก็คือไม่ราชามังกรเงินและราชามังกรทองจะต้องตายและคนใดคนหนึ่งจะกลายเป็นเทพมังกรคนใหม่คำสาปนี้ถูกส่งต่อไปยังลูกๆของพวกเขาด้วยพวกเขาทั้งคู่มีลูกชายเพียงคนเดียวแต่ถ้าหากมีมากกว่าหนึ่งคนอันนี้เป็นเรื่องสมมติเนาะถ้าหากพวกเขามีลูกมากกว่าหนึ่งคนเมื่อลูกๆของพวกเขามีการฝึกฝนสูงถึงระดับหนึ่งก็จะฆ่ากันเองเพื่อเป็นหนึ่งเดียวในจักรวาลเพราะตำแหน่งเทพมังกรและสายเลือดของเทพมังกรมีได้เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นเรื่องราวเกี่ยวกับสายเลือดของเทพมังกรนี้ถูกพูดถึงใน soulland สี่สุดยอดการต่อสู้ในช่วงที่ถังซวนอีกำลังจะเป็นเทพมังกรโดยสมบูรณ์แต่กูเยน่าและถังอูหลินก็รู้ดีว่าลูกชายของพวกเขาจะไม่สามารถเป็นเทพมังกรได้เนื่องจากพวกเขายังมีชีวิตและยังมีสายเลือดของราชามังกรเงินและราชามังกรทองอยู่พวกเขาจึงเตรียมตัวที่จะถ่ายโอนพลังสายเลือดไปให้แก่ลูกชายในขณะที่ถังซวนอีทำแบบทดสอบของเทพมังกรแต่ด้วยแบบทดสอบที่ถังซวนอี กำลังทำอยู่ได้แสดงให้เห็นว่าเทพมังกรคนเก่าได้ดูดซับพลังสายเลือดของลูกชายของตนเองแม้จะขยายแดนเทพสำเร็จแต่ก็ได้รับความเจ็บปวดแสนสาหัสจากการสูญเสียลูกชายและนำไปสู่การเกิดหายนะในแดนเทพจึงทำให้ถังซวนอีไม่อยากดูดซับพลังสายเลือดของพ่อแม่ของเขาเนาะในช่วงการถ่ายโอนสายเลือดถังซวนอีจึงตื่นขึ้นมาจากแบบทดสอบของเทพมังกรและผลักพ่อแม่ของเขาออกไปเพื่อที่จะไม่ต้องกลืนกินพลังสายเลือดของพวกเขาและในที่สุดถังซานก็ทำให้ปัญหานี้ได้รับการแก้ไขโดยการดูดพลังสายเลือดของราชามังกรทองของถังอูหลินและพลังสายเลือดราชามังกรเงินของกูเยน่าออกมาให้ถังซวนอีเพื่อเป็นเทพมังกรที่สมบูรณ์ด้วยเหตุนี้ถังอูหลินและกูเยน่าจึงได้รับตำแหน่งราชันเทพมาแทนซึ่งถังอูหลินได้รับตำแหน่งเทพแห่งการทำลายล้างและกูเยน่าได้รับตำแหน่งเทพเทพีแห่งชีวิตซึ่งด้วยพลังของถังอูหลินและกูเยน่าที่ต่างกันมากเกินไปโดยเฉพาะพลังการทำลายล้างของถังอูหลินทำให้พวกเขาทั้งสองไม่สามารถมีลูกกันได้อีกต่อไปก็ไม่ว่าจะสายเลือดไหนหรือว่าพลังไหนที่พวกเขามีก็ไม่สามารถมีลูกได้แล้วเนาะในส่วนของพลังของเทพีแห่งชีวิตแล้วก็เทพแห่งการทำลายล้างถูกพูดถึงในช่วง soulland ภาค สองจุดห้า เนาะเพราะว่าพวกเขาก็ไม่สามารถมีลูกกันได้เช่นกันเพราะว่าพลังที่แตกต่างกันมากเกินไปและพลังทำลายล้างของเทพแห่งการทำลายล้างทำให้ไม่สามารถให้กำเนิดชีวิตใหม่ได้นะครับก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับสายเลือดที่ถูกสาปเนาะถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่องถังข้าวโดยการสมัครสมาชิกเริ่มต้นเดือนละ สามสิบห้า บาทพร้อมรับสิทธิพิเศษได้รับชมวิดีโอก่อนใครรวมถึงแบกหลังชื่อรูปวงแหวนวิญญาณเวลาคอมเมนต์และมีชื่อขึ้นที่ท้ายเครดิตของทุกวิดีโอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนครับ